สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันตอนดึกนะคะ น้องไมลิสาเพิ่งหลับไป ก็มีเรื่องจะมาเมาให้ฟังค่ะ วันนี้จะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุดของสหราชอาณาจักรที่ต้องบอกเลยว่ากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะทุกคน และประเด็นที่เราจะต้องจับตามองเป็นพิเศษในวันนี้นะคะ ก็คือแผนเศรษฐกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนเก่งของเราหรือว่าคุณราเชล รีฟส์ที่ดูเหมือนว่างานจะเข้าเสียแล้วค่ะทุกคน <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ คุณราเชล รีฟส์ก็ได้ออกมาแถลงการประจำฤดูใบไม้ผลิพร้อมกับคำมั่นสัญญาที่ฟังดูน่าชื่นใจว่า ฉันจะควบคุมการเงินของประเทศให้อยู่ในระเบียบวินัย จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางการคลังอย่างเคร่งครัด และไม่ก่อหนี้สาธารณะโดยไม่จำเป็น โอ้โห ฟังแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ว่ารัฐบาลจะบริหารจัดการเงินทองของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะทุกคน เงินสำรองของรัฐบาลที่เคยมีอยู่ถึง เก้าจุดเก้า พันล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นกันชนสำคัญสำหรับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนกลับหายไปจนเกลี้ยง หายไปจนเกลี้ยงค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เงินสำรองจำนวนมหาศาลนั้นได้ถูกใช้ไปกับการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณด้านสาธารณสุข การศึกษา หรือแม้แต่ผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เงินสำรองหมดเกลี้ยง ทางออกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับรัฐบาลก็คือการรัดเข็มขัดค่ะ นั่นหมายถึงการพิจารณาลดสวัสดิการบางส่วน ปรับลดงบประมาณในโครงการต่างๆ ที่อาจจะยังไม่เร่งด่วน เพื่อนำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาอุดช่องว่างทางการคลังที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามาตรการเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในวงกว้างค่ะ และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือถึงแม้รัฐบาลจะพยายามลดค่าใช้จ่ายอย่างเต็มที่แล้วก็ตามนะคะ แต่สถานการณ์ทางการเงินก็ยังคงตึงตัวแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เราอาจต้องเผชิญกับการขึ้นภาษีในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งประเด็นนี้เองค่ะที่สร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจเป็นอย่างมาก เพราะการขึ้นภาษีย่อมหมายถึงภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น และอาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ แต่สถานการณ์ยังไม่ทันจะคลี่คลายนะคะ พี่ใหญ่ของฝั่งสหรัฐอเมริกา อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาประกาศนโยบายใหม่ล่าสุดนั่นก็คือขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่ามาตรการนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสหราชอาณาจักรที่เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกรถยนต์รายสำคัญไปยังสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าการค้าระหว่างประเทศต้องสะดุดลง รายได้จากการส่งออกลดน้อยลง ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปราะบางอยู่แล้ว เปรียบเสมือนกับพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวและพัดกระหน่ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะเพื่อยืนยันถึงความน่ากังวลของสถานการณ์นี้ นักวิจัยจากสถาบันวิจัยการคลังหรือว่า ไอ เอฟ เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาเตือนว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษ หรือว่าของสหราชอาณาจักรมีแนวโน้มที่จะแย่ลงไปกว่าเดิมค่ะ ซึ่งหมายความว่าอะไร มันก็หมายความว่าคุณราเชล รีฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังของเราอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ในการตัดสินใจว่าจะยังคงยึดมั่นในกฎเกณฑ์ทางการคลังของตัวเองต่อไปหรือเปล่า หรือว่าจะต้องตัดสินใจปรับขึ้นภาษีเพื่อประคองสถานการณ์ค่ะ สรุปโดยรวมแล้วนะคะ สหราชอาณาจักรกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายทางการเงินอย่างแท้จริงค่ะทุกคน หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ไม่มีปัจจัยภายนอกที่ไม่คาดคิดเข้ามากระทบนะคะ เช่น สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่รุนแรงขึ้น ภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว หรือค่าใช้จ่ายภาครัฐที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหัน เราก็อาจจะยังคงประคองสถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ แต่หากเหตุการณ์นี้เกิดพลิกล็อกขึ้นมา เราอาจจะได้เห็นการปรับขึ้นของภาษีอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วในสถานการณ์ที่ผันผวนแบบนี้ ประชาชนชาวอังกฤษ รวมถึงพวกเราชาวไทยที่อยู่ในอังกฤษควรจะเตรียมตัวรับมือกันยังไงดี เราควรที่จะเริ่มวางแผนการใช้จ่ายให้ประหยัดมากขึ้นหรือเปล่า หรือบางคนอาจคิดว่าใช้เงินให้สุดเหวี่ยงไปเลยก่อนที่ภาษีจะขึ้น เพื่อนๆมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็ใครอยากติดตามข่าวสารเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับประเทศอังกฤษก็สามารถมาอัปเดตกันที่นี่ได้ทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ M Family Life in ยู เค ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย